สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับอีฟอีกแล้วนะคะ วันนี้อีฟก็ได้ออกพื้นที่มาทำอาหารนอกบ้านค่ะคือข้างนอกนะคะก็อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูน้ำพริกข่าตะไคร้นะคะ ก็คือเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายแสนง่ายก็คือ ทุกคนก็น่าจะชอบทานใช่ไหมคะ เพราะเป็นแบบทานกับข้าวก็อร่อยนะคะ ก็สามารถทานคู่กับไข่ต้มยางมะตูมแบบอร่อยมากแล้วก็ทานกับผักสดนะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือวัตถุดิบของเราที่จะทำนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นตะไคร้ข่านะคะ นี้เราก็ปอกมาแล้วนะคะ แล้วก็พริกแห้ง กระเทียม หัวหอม แล้วในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเป็นผงชูรสค่ะ น้ำตาล น้ำปลาค่ะ นี่นะคะทุกคนก็วัตถุดิบแบบไม่ยากเลยหาได้ที่บ้านเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนเลยสักกระบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเอาพวกตะไคร้ขิงข่าพริกต่างๆ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ
คั่ว
มาคั่วค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็พร้อมตำค่ะ
เดี๋ยวเราไปตำ
เดี๋ยวเราไปตำกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวอีฟจะมาตำกันนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวเราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำพริกของเรานะคะ มีสีสันน่าทานแล้วก็มีรสเปรี้ยวค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ชูรสค่ะ อันนี้คือปรุงรสตามใจชอบนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล ตามให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ ก็คือถ้าใครอยากให้มันเนื้อแบบเนียนนุ่ม ดึงๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องปั่นนะคะ อีฟนะคะไม่ใช้เครื่องปั่นนะคะ เพราะว่าเสียเวลาเนาะ แล้วก็ตำให้มันละเอียดก็พอนะ นี่นะคะก็ตำน่าทานจังเลย ก็คือตำแบบละเอียดนะคะ อีฟก็เพิ่มพริกเข้าไปนะคะ ก็คืออยากให้มันแซ่บนะคะ แล้วก็เพิ่มแบบสิ่งที่คั่วไปนะคะ ก็เพิ่มไปเยอะเลยค่ะ จะทำให้น้ำพริกเราเยอะนะคะ ใครที่ยังไม่กินตอนนี้ก็เก็บใส่กระปุกนะคะ เก็บใส่กระปุกเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะทุกคนโอ้ยน่าทานมากเลย นี่นะคะทุกคน ก็คือน่าทานจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ้วยให้ทุกคนนะคะ ดูนะคะ ไปใส่ถ้วยกันเลยค่ะ พร้อมทานนะคะป๊าดเดี๋ยวเรามาเทใส่กันเลยค่ะ ป๊าดโถ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะ น่าทานจริงๆค่ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ลมพัดเย็นๆ อุ้ยน่ากิน กินพร้อมกับไข่ต้มผักสดๆ อื้อหือ เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยค่ะ นี่นะคะก็คือไข่ต้มแล้วก็ผักสดๆนะคะ ผักสดๆน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ก็คือแบบน่าทานมากๆนะคะ นี่นะคะก็จะมีผักต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาด มี อะไรเนี่ยไม่รู้จักอะ <laughs> แล้วก็ทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ มาชิมกันว่าจะอร่อยไหมข้าวเหนียวร้อนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่ นี่นะคะทุกคน อืมเห็นแล้ว น้ำลายไหลเลย อืม โอ้ สุดยอด กินแค่นี้ก็อิ่มดูนะ กินพร้อมกับผักสดๆค่ะ อืม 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 อร่อย อืมสุดยอดเลย ลมก็เย็น อาหารก็อร่อย สุดยอด ไปลองทำกันเลยนะคะ ทำง่ายมาก อืม แซ่บอีหลี ให้ดูอีกรอบค่ะ ให้ดูอีกรอบ อืม กินอีกคำหนึ่งค่ะทุกคน ติดใจเลย อืมอืมอืม มากินผักกันค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน อืม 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 นี่นะคะทุกคนก็อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ คือกินได้ไม่ยั้งเมื่อกี้ที่อีฟหัวเราะนะคะ ก็ขออภัยนะคะเพราะว่า จุกค่ะ เมื่อกี้กินข้าวเหนียวเยอะไปหน่อยมันอร่อยอะค่ะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ลาไปพร้อมกับข้าวเหนียว